ระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ ประกอบด้วยอุปกรณ์หลัก คือแผงเซลล์แสงอาทิตย์ และชุดแปลงไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ โดยมีหลักการทำงานเบื้องต้นดังนี้ เมื่อมีแสงอาทิตย์ตกกระทบมายังแผงเซลล์แสงอาทิตย์ เซลล์แสงอาทิตย์จะผลิตไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งสามารถนำไปต่อใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงได้เลย หากต้องการต่อใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสสลับ อินเวอร์เตอร์จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายในบ้านของเราได้ หลักการทำงานของโซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยใช้กระบวนการโฟโตโวตาอิกในสารกึ่งตัวนำ โดยโซล่าเซลล์จะประกอบไปด้วย สารกึ่งตัวนำ P และสารกึ่งตัวนำ N เมื่อได้รับแสงอาทิตย์โดยตรง ก็จะเปลี่ยนเป็นพาหะนำไฟฟ้า และจะถูกแยกเป็นประจุไฟฟ้าบวกและลบ เพื่อให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสองของเซลล์แสงอาทิตย์ เมื่อนำขั้วไฟฟ้าของเซลล์แสงอาทิตย์ต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง กระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่อุปกรณ์เหล่านั้น ทำให้สามารถทำงานได้ หรือนำไปต่อผ่านอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ให้สามารถนำไปใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายในบ้านของเราได้ สร้างสรรค์โดย ทีมงาน solarhub